สวัสดีครับ พี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official นี่เดี๋ยวพามาเบิ่งบรรยากาศทั้งหน้าปากทางเขางานมื้อนี้ เนาะ นี่ ร้านค้าหลายครับพี่น้องทั้งในว่าหลายแล้วทั้งนอกแห้งหลาย นี่ ผู้ใหญ่100 บาทนะครับ เด็ก50 บาทนี่พี่น้องมาตรการมื้อนี้ห้ามนำขวดแก้วเข้ามาบริเวณงาน นะครับตีกันนะครับจับได้ปรับค่าใช้จ่ายในงานจัดงาน 350,000 บาท นะครับไม่สนลูกใครคุยกันที่โรงพักเท่านั้นของแท้นี่โคราช ของแท้ของแท้ แน่นอนครับพี่น้องครับมามวนมาซืนเด้ออย่ามาสร้างปัญหาเด้อครับเด้อ
นั่นก็คืออายุ
ใช้ห้องฮักแพงแบ่งปันครับพี่น้องมวนซืนโฮเซลน้ำกัน
นะครับอายุนั้นก็คือให้มีอายุยืน
นี่พี่น้องบรรยากาศหน้างานมื้อนี้
นะครับ
หน้าปากทางเข้างานวันนี้นะครับ
ประการที่สองนะครับในจตุ
วัดหนองไผ่เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศทั้งหน้า
พุทธพรชัย ประการที่สี่ก็คือวันนะ
นะครับบรรยากาศร้านค้าเป็นยังไง
วันนะก็คือให้มีความสวยงาม มีชื่อเสียงเกียรติยศ
โอ้ร้านค้าหลายๆนี่กองกฐิน
นะครับแล้วก็ประการที่สามสุขะ นั่นก็คือขอให้มีความสุขกาย สบายใจ
กองกฐินนี่
มี ความสะดวก
ละมุด
แล้วก็ประการที่สี่พละ
โคราช
นั่นก็คือให้มีกำลังกาย กำลังใจ กำลังทรัพย์ มีพวกพ้องบริวาร
พี่นะ
นะครับดังนั้นแล้วนะครับอานิสงส์นะครับในการที่ทุกท่านได้เป็นผู้ ในการมีส่วนร่วมนะครับในการทำบุญสร้างกุศล นะครับพรทั้งสี่ประการที่ ทุกท่านจะได้รับในทุกครั้ง นะครับก็คืออายุวรรณะสุขะพละ
ปลาโป่งนะครับ
นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ ถ้าหากว่าเราถึงพร้อมทั้งสี่ประการ
หมอลำบูบูพี่น้อง
นะครับก็จะคงจะได้ผลเนื่อง
ยิงปืนนะครับ
นะครับให้ทุกท่านประสบความสุข
ร้านค้า
นะครับแล้วก็ประการสำคัญนั้น
โอ้มีก่อนเพลงครับพี่น้องครับเดี๋ยว
ความเจริญ
เพลงเขาเดี๋ยวไปดอกครับ
ความรุ่งเรืองความก้าวหน้า
ย่างไปถ้าคุณก่อน ผมยิงปืนเด้อ
ไป นะครับท่านที่มีหน้าที่การงาน
ร้านค้าหลายหลาย
นะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เป็น
สวัสดีค่ะ
ครับ
ใจกุศล
สวัสดีค่ะ เป็นยังไง
นะครับก็ขอให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ความสามารถเนาะความสามารถพิเศษ
เจริญมีความก้าวหน้า
แล้วอีได้ปล่อยตอนไหน
อะไรครับ
ยิ่งขึ้นไป
ของ
ก
นะครับก็จะเห็น็
น่าจะไม่นานครับแม่เพราะว่า
นะครับหลายคนหลายท่านนะ
ตอนนี้ น่าจะส่งทำดนตรีแล้วครับต้องรอติดตามดูก่อน
อ๋อค่ะ
เรือ
เก่งเก่งสุดยอดสุดยอด
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่ละสุดมากหลาย
ที่
มากหลายความสามารถเนาะ
ขอบคุณครับ
เดียวกันนะครับ
คือบ่เฮ็ดร้องเองจากเพลงได้ล่ะ
อันนี้ครับบ่มีงบบ่มีทุนครับแม่มันบ่แม่นว่าสิเฮ็ดเลยเด้
แม่นบ่
แม่นครับ
ใส่งบหลายจ้ะ
ขนาดงบพอกันใช้กับพุ่นละแสนขึ้นไหมครับเพลงหนึ่งเฮ็ดเพลงหนึ่งแม่นธรรมดาเด้แม่
โอ้ติ
แม่นครับบ่แม่นว่าคิดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเลยเด้
นึกว่าเอ้าเขาเป็นแบบอันคนแต่งเองคือสิได้ประหยัดจังซี่แหม
<laughs> ใส่สิส่งเฮ็ดดนตรีห้องอัดอีก นั่นโน่นนี่นี่โน่นนั่น
เดี๋ยวเขามีสปอนเซอร์ตาม
เอ็มวง MV นั่นแหละครับผู้ลางคนถามว่าคือบ่เฮ็ดเพลง แล้วก็มันก็เฮาก็อยู่กับผู้บริหารเนาะก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารเพิ่นนำ
จ้ะ
นะครับเฮาสิเฮ็ดไปสุ่มสี่สุ่มห้ามันก็บ่แม่นแนวเพราะว่าเฮาอยู่นำเพิ่นแม่นครับแม่นครับอย่าคำนะครับตามผู้หลักผู้ใหญ่
เอาเบิ่งเบิ่งไกลๆคือรอล่ะครับผม
โอ้ยอย่าว่าหรอ
อีหลีเด้เนี่ยคงเข้มเด้เนี่ยคงเข้มครับผม
ครับ
ฝากช่องแม่ยายไม้เจโอวันเด้อจ้า
ฝากด้วยนะครับ
ครับผมครับ
เบิ่งบรรยากาศกันต่อครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับที่ชื่นชอบ
นะครับศรัทธาจาก
นี่แหละครับ กับถือโอกาสนี้ตอบเลยนะครับมันก็เพิ่นก็มีคอมเมนต์หลายหลายคอมเมนต์อยู่ที่ถามผมว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดเพลงเองก็ตามนั่นแหละครับขนาดพ่อกรรชัยเพิ่นก็ยังเหมือนบักหลายนี่สำหรับผลงานเพลงผาชนะใดใจดำ
นะครับเวลา
นะครับมันบ่แม่นว่าสิเฮ็ดได้เลยเฮ็ดนั่นโน่นนี่นะครับมันต้องมี
นะครับ
ค่านั่นค่านี่อีกโอ้ยหลายอย่างครับพี่น้องครับ
ปรับปรุงพัฒนา
อันนี้เป็นร้านปลาโป่ง
นะครับในการ
เดี๋ยว
ลาดปูน
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันก่อนนะครับ
ไม่มีอุปสรรคนะครับแม้
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
แฉะนะครับก็เรียนเชิญนะครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ
หลายๆพี่น้องของกินต้องห่วงครับ
นะครับในการต่อ
หลายโพด
ต่อยอดกุศลนะครับในการ
นี่เป็นกองกฐินนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทำบุญเนื่องในโอกาสวันเดือนปีเกิดของตนเองนะครับก็ขอให้สิ่งที่ทุกท่านได้อธิษฐานจิตนะครับและมีความตั้งใจนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับในสิ่งที่
บรรยากาศหน้างานครับคลิปนี้บรรยากาศหน้างาน
เราได้ มุ่งมา่ปรารถนา
หน้าปากทางเข้า
โดยเฉพาะสิ่งดีๆ
ข้างนอกนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วดูข้างในไปแล้ว คลิปนี้มาดูข้างนอก
ขอให้บรรลุผล
ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุก ๆกำลังใจที่มอบให้นะครับพ่อแม่ที่เพิ่น
มีสุขภาพร่างกายที่
ติชมมานะครับก็ขอบพระคุณสำหรับผลงานเพลงที่
มีนะครับ
แต่ละคนเขียนไปที่เพิ่นมักที่เพิ่นชื่นชอบนะครับกสินำไปปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาเจ้าของต่อไปครับพี่น้องครับสำหรับการเขียนเพลงหรือว่าการแต่งการประพันธ์ต่างๆนะครับก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะครับ
ผ้าไตรก็ดีนะครับหรือ
นี่นะครับ พี่น้องมาพี่น้องก็อย่าลืมเฮ็ดบุญครับแวะเฮ็ดบุญนำก็ได้นี่ครับกองกฐินมันก็ตั้งอยู่กองอำนวยการตลอดนะครับพี่น้องครับ
ปัจจัยของท่านนั้นหย่อนลงตู้นะครับรับบริจาค
วัดหนองไผ่
นะครับเราไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์นะครับว่าในอัตราราคาเพียงใดมากน้อยเพียงใด
สวัสดีครับ
ก็เป็นไปตามกำลังศรัทธานะครับของ
สวัสดีครับ นี่
นะครับร่วมบุญได้นะครับก็เรียนเชิญนะครับ
ออกมาเด้อพี่น้องมื้อนี้บัตรอร่อยนะครับพี่น้องบัตรรวมบุญรวมกุศลร่วมกันครับพี่น้องครับอ๋อมีแต่ร้านค้าแซ่บๆเลย ไปเฮาเบิ่งบรรยากาศภายนอกคร่าวๆแล้วเนาะครับ เข้าไปทางในปะเฮา เข้าไปเบิ่งแล้วล่ะที่จริง หลายท่านก็สิเบิ่งในคลิปที่แล้วว่าหั่นนะ โอ้ หุ่น ตะเว็นกำลังสิตกครับ ขณะนี้เวลาประมาณ 4 โมง ใกล้สิ 5 โมงแล้ว เดี๋ยวค่ำๆก็ดีแล้วจั่งสิได้ไปจัดของ พุ้นนะ เริ่มมาหลายแล้วพี่น้องครับ เริ่มมาตั้ง มาจองที่หลายแล้วนะครับ ว่าหั่นยังสามสี่คน เอา หก เจ็ด แปดคนแล้ว มาเรื่อยๆแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็เต็มพื้นที่แล้วพี่น้อง นี่ก็ส่ำนี้ก็เต็ม เริ่มหลายแล้วนะครับ มาเด้อ มาเด้อนะครับ อย่าลืม โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ให้เห็นหน้าดูๆ เนี่ย เพราะว่าตัดผมใหม่ รู้สึกมั่นใจ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้อง เบิ่งส่งท้ายพี่น้องคลิปนี้โดยบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาจองสาดหน้าเวทีกันครับพี่น้องครับ นี่อากาศดีดี ท้องฟ้าแจ่ม ดาวแซมใสๆ โอ้ ยังบ่มีดาว มีแต่เดือนพุ่นพี่น้อง มีแต่เดือน <laughs> อย่าลืมมาให้กำลังใจท้าวยักษ์พลราชด้วยนะครับ คืนนี้ พุ่นนะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ พ้อกันแลงนี้ครับ สวัสดีครับ อู้ ตะเว็นตก กำลังสิ อิหยังก็มิดลงลาลับหลังเวที โอเคครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ